สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็ส่งงานโมคอสลูกค้า นะครับนะ ส่งมา สอง เครื่องนะครับก็มารีวิวเครื่องหนึ่งนะครับ ก็งานโมก็มีมาเรื่อยๆนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาถ่ายคลิป นะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายนะครับสำหรับตัว Engineer นะครับ ตัวนี้รุ่นเก่ามากแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ สองพันห้า เลยนะ cross ตัวนี้นะครับ เป็น cross สามทางได้ สองทางได้นะครับผมนะ ตัวนี้นะ นะครับ ลูกค้านะ อ่าตัวนี้โมแบบ Hi-Fi นะครับ ก็ให้เสียงที่เพราะนะครับ ให้เสียงเพราะ ฟังเหมือนฟัง home theater อยู่บ้านอะไรประมาณนั้นนะครับ ให้เสียงกลางที่ชัดเจนนะครับ เบสที่นุ่มนะครับ หนาหนึบนะครับนะ อาจจะไม่เบสอาจจะไม่ได้จัดจ้านกระแทกเท่าไหร่นะ แต่ว่าเบสจะนุ่มหนึบนะครับผมนะ อันนี้ก็สายเบสที่ชอบนุ่มหนึบงานคาราโอเกะนะครับ งานดนตรีสดนะครับ ก็ จัดไปนะครับ ก็โมแบบ Hi-Fi ให้ก็เสียงดีนะครับ ชัดเจนนะครับ ในส่วนของราคาโมก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งกลับนะครับนะ ลูกค้าก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ ที่เบอร์โทรได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้จะโมให้เสียงนะครับ คุณภาพเสียงละเอียดนะครับ ความผิดเพี้ยนของเสียงต่ำนะครับนะ ความผิดเพี้ยนของเสียงต่ำนะครับ คือเสียงมาจากมิกเซอร์นะครับ มาจากต้นฉบับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ผ่านมิกเซอร์มานะครับ พอผ่าน cross เนี่ยนะครับ ถ้า cross ไม่ดีนะครับ เสียงมันจะผิดเพี้ยนนะครับ รายละเอียดดนตรีบางชิ้นมันจะหายไปนะครับนะ อันนี้ก็จะโมให้มันนะครับ ผิดเพี้ยนต่ำที่สุดนะครับผมนะ ทำให้เสียงที่ออกมานะครับ เสียงดีเสียงชัดนะครับ ไม่ว่าท่านจะเล่น สอง ทาง สาม ทาง วันนี้ test เล่น สอง ทางให้ลูกค้าชมนะครับนะ test สองทางเบาๆ ฟังนิ่มๆหนึบๆนะครับผมนะ ฟังเพราะๆนะครับผมนะ ท่านไหนสนใจก็สามารถ add ไลน์มาได้เด้อนะครับผมนะอ่ะมาฟังเสียงกันนะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่ชอบเสียงดีฟังเพราะไม่ว่าจะฟังเพลงเก่าๆ ฟังเพลงสตริงนะครับ แนว hardcore แนวร็อก แนวอะไรกีตาร์โหดๆนะครับ ตัวนี้ใสปิ้งๆเลยนะครับนะกลางแหลมใสปิ้งนะครับ เบสนุ่มหนึบนะครับผมนะ ฟังง่ายฟังชัดเจนดีนะครับผมนะอ่ะนะครับผมนะ
There's a light,
เสียงดีครับผม
certain kind of light that never shone me.
ตัวนี้นะครับผมใช้ต่อผ่านบลูทูธเข้าที่ mix อ่าเข้าที่ cross เลยนะครับ ไม่ได้ผ่านมิกเซอร์นะนะครับผมนะ เสียงดีครับผม
I want my love to be to Live with you, live with you.
เสียงนุ่มครับผม
There's a way everybody say, do it to every little thing. What good is it bring if I ain't got you? And you, baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody.
เวลารัวกองทอมนะครับ เสียงจะสดดีมากกองจะสดดีมากนะครับนะสำหรับการโมแบบ Hi-fi ก็นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเสียงดี หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับค่าโมนะครับผมนะโมได้ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับผมนะ
See your face again. I know my frame of mind. You ain't got to be so blind. And I'm blind, so, so very blind. I